นี้เราจะมาวาดรูปขนมชิ้นนี้กันนะครับ เริ่มด้วยการเอากาวกั้นสีน้ำมาทาบริเวณที่ไม่อยากให้สีลงไปที่กระดาษ จากนั้นเราก็มาลงในส่วนที่เป็นครีมนะสีเทา แล้วก็ตามด้วยแครกเกอร์สีน้ำตาล แดง แล้วก็เหลืองสลับสลับกันไป ตามด้วยวอลนัทนะครับ ในชั้นที่ 2 จะลงตาลอย่างเดียว แต่ว่าเว้นสลับสลับให้มันมีช่องของแครกเกอร์ที่มีความแตกก็กลับมาระบายตรงชั้นบนที่มันเป็นครีมบีบวนๆเส้นๆนะครับ โดยจะระบายตรงที่เป็นร่องของขนมนะครับ จากนั้นเราก็มาเติมความเข้มขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ในชั้นนี้เราค่อยๆเก็บรายละเอียดส่วนที่มันลึกที่สุดโดยใช้สีเข้มนะครับ มาระบายจนเสร็จ จากนั้นบริเวณกาวที่เราทาไว้ก็เอาออกโดยการใช้มือลูบๆนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะกลายเป็นกระดาษสีขาวๆ ซึ่งตรงนี้เราจะทำเป็นตัวไอซิ่งนะครับ ที่เป็นเงาของน้ำตาล เสร็จแล้วเราก็มาทำให้น้ำตาลมันดูขาวมากขึ้นโดยการระบายเงาข้างใต้นะครับ ก็จะดูเป็นไอซิ่ง เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ลองไปทำตามกันดูนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้วาดรูปอะไรคอมเมนต์บอกได้เลย ไปแล้ว บ๊ายบาย